ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่านข่าวของ ไลน์ Today ธุรกิจเศรษฐกิจนะครับ เช็คเลย เปิดจุดลงทะเบียนคนไม่มีมือถือเพิ่ม สามจุดห้า พันแห่งครับ จากอัปเดตโดยหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ คลังจะเปิดจุดรับบริการลงทะเบียน โครงการเราชนะเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเอง เป็นอย่างน้อย สามพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ โดยนอกเหนือจากลงทะเบียนที่สาขาและจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยแล้ว ยังสามารถลงทะเบียนได้ที่สาขาหรือจุดบริการของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส สำนักงานการคลังจังหวัด สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่ทั่วประเทศ นอกจากนี้ คลังร่วมกับกระทรวงมหาดไทย จัดหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางไปจุดบริการลงทะเบียนได้ถึงที่ด้วย โดยประชาชนสามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ต่อเนื่องจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนความคืบหน้าการเข้าร่วมโครงการเราชนะล่าสุดมียอดใช้จ่ายสะสมแล้วมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารของโครงการจากช่องทางการสื่อสารที่เป็นทางราชการ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม และอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมจากช่องทางอื่นครับ